ลอย โอ้ยปวดแต่ว่า
มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โห เวลาเลิกงานนะครับนี่ ดูเวลาเลิกงานครับเดินแบบจะลุกจวด เบ้ย เวลาเดินตอนเลิกงานครับ งานเร็วไปแต่ไหน กระต่ายกับเต่าดอกแยกดอกแยกกันนี่ เอส วาย หนึ่งสามห้าสี่ครับรุ่นสิบครับ บางหันบริไทยพี่น้องเบิ่งอันอัตราบีแบบ autopilot รถไม่โคขับเอง ลองรถบ้านี่ ลองรถมันไปซื้อรถใหม่ เครื่องดีแม็กนี่รถคันนี้เครื่องดีแม็ก ไหวคู่จบเป็นที่เรียบร้อยครับ เมื่อกี้ไหวคู่ เวลาเดินตอนเลิกงานเดินเร็วมากเลยนะ <laughs> อาจจะเลยบีแบบ autopilot เห็นบ้างไง อาจจะเลยบีแบบ autopilot มาหันนี่ไหม ขับเองมันนะแม่ <laughs> รถไม่โค้ขับเองครับมาหันนี่จะคล้องลงมาอาจจะเลยบีแต่รถไม่โค้มุสวิ่งเอง แต่เป็นกลางคืนนี่ลูกเรียนนะนี่ โอ้พากันกินน้ำเกงห่วยตัวนี่ ผู้ใดก็หามเกี่ยว เอาไปฟังเนี่ยนี่นี่แม่นี่แม่นี่แม่ใช่ละ ใช่สติ๊กเกอร์ใช่ปะ นี่ครับ นี่ครับนี่นี่บ่มียังไงนี่ นี่ครับเอาบ่มีเว้ยต้องอยู่กับรถไมคโครมีอยู่